ก็ต้องบอกทุกคนเลยว่าข่าวในวันนี้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นข่าวที่แปลกมากๆ ต้องใช้สมองในการวิเคราะห์ข่าวที่เยอะมากเลยเหมือนกันนะ เพราะเนื้อข่าวนะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันขัดแย้งในตัวเองอยู่ทั้งประเด็นในเรื่องของการรับรองเรือดำน้ำที่ใช้เครื่องยนต์จากจีน และมันกำลังจะเป็นอนาคตของกองทัพเรือไทย 2 การเสนอขายเรือดำน้ำเวอร์ชั่นเดียวกันไม่ใช่สิ ต้องใช้คำว่าลำเดียวกันกับที่กองทัพไทยจัดซื้อเข้ามาจากจีนให้แก่อินโดนีเซียซะอย่างนั้นแถมที่น่าตกใจไปกว่านั้น คือข่าวนี้เนี่ยระบุว่าเรือดำน้ำที่จีนเสนอไปจะมีเครื่องยนต์ของประเทศเยอรมันอยู่ด้วย และออปชันที่ดีกว่าไทยและเรื่องสุดท้าย 3 จากการรายงานและตามการสัมภาษณ์ข่าวของรัฐมนตรีสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ระบุว่าข่าวที่ถูกปล่อยออกมานั้นเป็นข่าวปลอม คือมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเต็มไปหมดเลยนะครับผม โดยภายในเนื้อข่าวจากการรายงานของสื่ออินโดนีเซียเอง และสื่อจากทั่วโลกรวมถึงไทยบ้านเราอย่างแน่นอนล่ะนะ มีการรายงานว่าในวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ของบริษัท CSSC หรือบริษัท China State Shipbuilding Corporation ได้เข้าไปส่งใบเสนอราคาเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าในรุ่น S26T ซึ่งเป็นลำเดียวกันกับที่กองทัพเรือไทยเราสั่งซื้อไว้นะครับผมและย้ำอีกครั้งว่ามันเป็นลำเดียวกันกับที่ไทยเราสั่งซื้อไป ซึ่งนั่นมันหมายความว่าในระหว่างที่ไทยเราเนี่ยกำลังรอการพิจารณาในเรื่องของการอนุมัติว่าจะเอาเครื่องยนต์จากจีนหรือไม่นั้น ในลำดับขั้นของคณะรัฐมนตรีแต่ปรากฏว่าจู่ๆบริษัทผู้ผลิตเรือดำน้ำให้เรา เขาก็นำเรือที่ยังผลิตไม่เสร็จนี่แหละนะ ไปเสนอเล่ขายให้กับกระทรวงกลาโหมอินโดนีเซีย เพราะกองทัพอินโดนีเซียเนี่ยในเวลานี้ก็กำลังมองหาเรือดำน้ำลำใหม่อยู่เหมือนกัน ส่งตัวแทนเดินทางไปถึงกรุงจาการ์ตา ซึ่งในการเสนอในครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงจากกระทรวงกลาโหมอินโดนีเซียเข้าร่วมอย่างมากมาย มีทั้งตัวแทนจากกองบัญชาการปฏิบัติการเรือดำน้ำแห่งกองทัพอินโดนีเซีย ผู้บัญชาการกองทัพเรืออินโดนีเซียและหลายๆหน่วยปฏิบัติการของอินโดนีเซียที่เข้าร่วมประชุมผ่านลิงก์วิดีโอ โดยภายในการยื่นซองเสนอรอบนี้ แหล่งข่าวยืนยันว่ามีการนำเสนอขายเรือดำน้ำของไทย S26T ที่จะสามารถปรับแต่งเทคโนโลยีให้เข้ากับความต้องการของกองทัพเรืออินโดนีเซียได้เพิ่มเติมอีกด้วย แม้ว่าในขณะนี้เนี่ยเรือจะผ่านกระบวนการสร้างเสร็จไปแล้วในตัวเลขที่กว่า 50% นะครับผมและเจ้าหน้าที่ของบริษัทผู้เสนอ ยืนยันและให้ความมั่นใจกับกระทรวงกลาโหมอินโดนีเซียเลยว่า ข้อเสนอเรือดำน้ำ S26T ของอินโดนีเซียนั้น จะไม่เผชิญกับข้อจำกัดการส่งออกประเภทเดียวกันกับที่กองทัพเรือไทยเราโดนอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความสามารถของเครื่องยนต์จากผู้จำหน่าย MTU ของประเทศเยอรมัน พวกเขาระบุว่าในเวอร์ชั่นของอินโดนีเซียเนี่ยจะสามารถจัดหาให้ได้แบบ 100% เป็นข่าวที่ทำให้ใครฟังแล้วอาจจะเจ็บแปบๆได้เลยนะ และทางนี้จากข้อเสนอดังกล่าวจีน ยังจะได้ยื่นข้อเสนอเพิ่มแพ็กเกจเทคโนโลยีให้กับเรือดำน้ำเวอร์ชันของอินโดนีเซียเพิ่มเติมด้วยอย่างเช่นขีปนาวุธต่อต้านเรือบนผิวน้ำอิงจี้18 เวอร์ชันล่าสุดที่ผลิตภายในจีนเอง ซึ่งเป็นขีปนาวุธที่มีระยะในการโจมตีไกลกว่า 540 กิโลเมตร ถือว่าโหดมากๆนะและด้วยความที่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่จากจีนขีปนาวุธตัวดังกล่าวระบุว่าจะลดการแผ่รังสีเรดาร์ในตัวของขีปนาวุธด้วยเพื่อลดการตรวจจับของฝ่ายศัตรูทำให้มันจะถูกสกัดกั้นได้ยากมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วส่งท้ายให้ไทยแบบเจ็บๆโดยระบุว่าบริษัทนั้นจะเสนอเทคโนโลยีที่ยังคงรักษาคุณลักษณะต่างๆไว้ตามเดิมมากที่สุดที่กองทัพเรือจีนเนี่ยมีการใช้งานอยู่ในเวลาปัจจุบันในตัวเรือดำน้ำเลยรวมถึงระบบขับเคลื่อนอิสระหรือ AIP อะไรต่างๆจีนก็จะมอบให้กับอินโดนีเซียโดยเป็นดีลที่พิเศษและจะให้อินโดนีเซียนั้นเลือกออปชันในการใช้งานที่เยอะกว่าเดิมได้แต่ยังไงซะข่าวนี้ก็เหมือนจะไม่เป็นเรื่องจริงนะครับผมเมื่อทางกองทัพเรือไทยบ้านเราวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมาพลเรือตรีวีรุดมม่วงจีนโฆษกกองทัพเรือตอบโต้กระแสข่าวกรณีการขายเรือดำน้ำให้แก่อินโดนีเซียโดยระบุว่าจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับบริษัทผู้จัดจำหน่ายด้วยตัวเองเลยระบุว่าข้อมูลดังกล่าวนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับผมบริษัทยืนยันออกมาว่าไม่ได้เสนอเรือดำน้ำที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องกำเนิดไฟฟ้า MTU 396 จากประเทศเยอรมันให้กับเรือดำน้ำ S26T เพื่อเสนอขายให้กับประเทศใดๆทั้งนั้นและอีกอย่างหนึ่งกองทัพเรือไทยเราก็ยอมรับในเรื่องของเครื่องยนต์จีนแล้วในตัวของ CSD 620 พอมันถูกรองรับมาตรฐานระดับสากลและมาตรฐานระดับสูงทางทหารของกระทรวงกลาโหมจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งนี้ยังเน้นย้ำถึงความก้าวหน้าของโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำไทยว่าปัจจุบันนี้ทางกระทรวงกลาโหมได้เสนอเรื่องของการแก้ไขข้อตกลงให้กับสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะและเรื่องก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาและดึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาถกประเด็นต่างๆอย่างรอบคอบที่สุดซึ่งจากเหตุผลที่เขากล่าวมาทั้งหมดนี้จะเห็นได้เลยว่าโครงการดำเนินการไปอย่างมีขั้นมีตอนและมีทิศทางที่ดีมากเพราะไทยเรายอมรับได้สำหรับเครื่องยนต์จีนและยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเช่นเดียวกันกับการสัมภาษณ์ข่าวของรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมสุทินคลังแสงก็ออกมาบอกว่ากองทัพเนี่ยก็ได้เช็คเรื่องนี้แล้วและไม่เป็นความจริงเรามีการเช็คข่าวนี้เนี่ยกับแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถืออีกด้วยเช่นผู้ช่วยทหารเรือที่ทำงานให้กับกองทัพเรือไทยเขาบอกว่ายังไม่มีเรื่องที่ทางจีนส่งข้อเสนอใดๆไปให้แก่ทางกองทัพเรืออินโดนีเซียทางนั้นและกล่าวเสริมเพิ่มเติมในเรื่องของการยื่นขอครม.เกี่ยวกับเครื่องยนต์เรือดำน้ำจากจีนก็ได้คำตอบมาเหมือนกันกับทางโฆษกกองทัพเรือเลยนะแต่ยังไงซะเมื่อไปเช็คข่าวกับทางตัวต้นเหตุเลยอย่างบริษัท CSSC ผู้ผลิตเรือดำน้ำให้กับไทยเราไม่กี่วันหลังมีข่าวออกมาทางผู้บริหารระดับสูงของบริษัทก็ได้ออกมายืนยันว่าทางจีนเนี่ยไม่ได้มีความคิดที่จะขายเรือดำน้ำที่ไทยกำลังต่ออยู่เลยหรือจะมีการผลัดไปให้แก่ประเทศใดๆทางนั้นจีนและไทยร่วมกันผลักดันในเรื่องนี้มาโดยตลอดและกำลังแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างฉันมิตรและตรงไปตรงมาและกล่าวว่าตอนนี้โครงการสร้างเรือดำน้ำของไทยเนี่ยเสร็จไปแล้วมากกว่า 60% และอีกไม่นานเท่าไหร่โครงการต่อเรือดำน้ำลำแรกที่ไทยสั่งซื้ออยู่ก็กำลังจะเสร็จสิ้นอยู่แล้วดังนั้นจีนไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่จะสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นกับโครงการนี้และทางรัฐบาลจีนรวมถึงบริษัทก็ร่วมลงทุนลงแรงด้วยความตั้งใจอันดีมาโดยตลอดอยู่แล้วซึ่งส่วนตัวของผมเองคำถามที่ว่ามีการเสนอเรือดำน้ำจากบริษัทจีนให้แก่อินโดนีเซียเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเท่าที่ส่วนตัวไปไล่เช็คข่าวทั้งตามภาษาท้องถิ่นของอินโดนีเซียมาเนี่ยก็ต้องบอกทุกคนเลยว่าส่วนตัวยังมองไม่เห็นเลยว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวปลอมแต่ก็ยอมรับแหละว่า สื่อของอินโดนีเซียเนี่ยก็ไม่ได้เล่นข่าวนี้เยอะจริงๆ แต่ดูจากบรรดาคอมเมนต์การทำ YouTube หัวข้อข่าวที่มีการเผยแพร่ออกมานั้น ไม่มีการแย้งว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมเลยนะ แต่ก็แปลกที่บ้านเรารายงานว่าเป็นข่าวปลอม และหากเช็คไปตามต้นกำเนิดแหล่งข่าว ซึ่งหลายๆแห่งอ้างอิงตามการรายงานว่าสื่อแรกที่มีการรายงานข่าวดังกล่าวนะครับผมเป็นสื่อของประเทศอังกฤษนะ ที่มีชื่อว่า Jane's Defense Weekly ซึ่งก็ถือว่าเป็นแหล่งข่าวที่ดังและน่าเชื่อถือพอสมควรนะครับผมเพราะพวกเขาก็เหมือนกับบริษัทข่าวทั่วๆไป ที่ก็มีพนักงานนักข่าวกระจายตัวอยู่ภายในหลาย ๆ ประเทศและที่สำคัญบริษัทแห่งนี้เนี่ยเขาทำการวิจัยเกี่ยวกับทหารโดยเฉพาะเลยนะการข่าวกรองติดตามการซื้อขาย และส่วนตัวเนี่ยก็อ่านข่าวและเชื่อมั่นว่าสำนักข่าวแห่งนี้เนี่ยพอสมควรเหมือนกันหัวข้อข่าวสกู๊ปต่าง ๆ นะครับผมคือเขาค่อนข้างที่จะมีการวิจัย หรือศึกษาอะไรมาแล้วส่วนหนึ่งทำคอลัมน์ทางด้านการทหารเนี่ยเป็นแสนเรื่องเลยทำให้ตามการรายงานข่าวทั่วไป ก็ต้องยอมรับเลยนะว่าข่าวนั้นมีการปล่อยออกมาจริง ๆ แต่จะมีจุดประสงค์ในด้านใดกันแน่ ก็ยังไม่แน่ชัดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพยายาม กดดันให้ไทยเรารีบตัดสินใจในเรื่องของการรับรองเครื่องยนต์เรือดำน้ำของจีนซะ หรืออาจจะเป็นทางแก้ปัญหาของบริษัทผู้ผลิตเรือดำน้ำของจีนเอง ที่ต้องการจะระบายสินค้าอะไรก็แล้วแต่เถอะนะครับผมแต่ตามเนื้อข่าวที่มีการระบุว่าเรือดำน้ำที่จะขายให้กับอินโดนีเซียนั้นสามารถใช้งานเรื่องของเครื่องยนต์เรือดำน้ำจากเยอรมันได้ และออปชันเยอะกว่าเรือดำน้ำที่ขายให้กับกองทัพเรือไทยก็เป็นเรื่องที่ฟังไม่ลื่นหูอยู่แล้ว เพราะอะไรอะไรก็ขัดกันไปหมดเลยเนาะเอาจริง ๆเธอ และสุดท้ายนี้ขอเป็นการอธิบายข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรือดำน้ำลำใหม่ของกองทัพอินโดนีเซียเลยก็แล้วกันนะโดยปัจจุบันนี้กองทัพเรืออินโดนีเซียเนี่ยแม้จะเพิ่งสั่งซื้อเรือดำน้ำเวอร์ชั่นรุ่นใหม่ล่าสุด Scorpène Everest ไปเมื่อเดือนเมษายนปี 2024 นี่เองนะที่ก่อสร้างขึ้นด้วยการถ่ายโอนเทคโนโลยีและการต่อเรือภายในประเทศอินโดนีเซีย จากประเทศฝรั่งเศส แต่ทางนี้อินโดนีเซียก็ยังต้องการเรือดำน้ำอีก 2 ลำนะครับผมตามโครงการ เพราะหากเรากางแผนที่ของประเทศอินโดนีเซีย หรือใครหลายคนนึกภาพในหัวออก ก็จะรู้เลยว่าอินโดนีเซียนั้นเป็นประเทศที่มีหมู่เกาะเยอะมากๆ ดังนั้นในเรื่องของการครองอำนาจทางท้องทะเล อาวุธยุทโธปกรณ์ในการต้านทานอำนาจศัตรูทางทะเล ก็ค่อนข้างจะเน้นรักษาผลประโยชน์เยอะกว่าประเทศอื่นๆอยู่แล้วนี่มันเลยทำให้กองทัพอินโดนีเซีย ยังต้องการเรือดำน้ำที่เหลือและก็เปิดให้หลาย ๆ บริษัท ได้เข้ามายื่นซองประมูลกันเพิ่ม ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวว่าเยอรมันก็ได้มีการยื่นซองแบบเรือดำน้ำ Type 212 และ Type 214 เข้ามาให้แก่อินโดนีเซียด้วยเช่นกันนะ